นี่สีข้าวผักนี้สีข้าวผักแบบนี้บดลำ นี่สีข้าว ไปข้าวเลย รอให้ข้าวเกือบเต็มกระจาดค่อยเปิดลิ้นตัวล่าง ที่ฟางตัวนี้เดี๋ยวพอมากๆเข้าเดี๋ยวมันจะล้นออกมาเอง นี่เริ่มเปิดลิ้นได้แล้ว เปิดมาแค่เส้นแรกก่อนนะครับ เปิดมาเส้นสอง นี่เป็นข้าวคัด นี่เป็นข้าวรวม นี่เป็นข้าวปลาย นี่เป็นรำออกนี่เป็นฟางออก ข้าวหมดแล้วเราปิดลิ้นเลย ปิดลิ้นไว้ ปิดลิ้นไว้แล้วถ่ายถังเอาถังข้าวสารออกเอาถังเปล่าใส่แทน แล้วยกตัวนี้ขึ้น ทำความสะอาด แต่มีข้าวเปลือกออกมาหน่อย แล้วก็ดับเครื่อง ลิ้นข้าวเปลือกเปิดแค่เส้นนี้นะครับเนี่ยแค่เส้นที่ขีดไว้นะครับลิ้นข้าวเปลือกนะครับ เปิดแค่เส้นแล้วก็ล็อกน็อตไว้ ลิ้นข้าวสาร ลิ้นข้าวสารเปิดแค่เส้นแรกก่อนครั้งหนึ่งเนี่ยเส้นแรกครั้งหนึ่งพอข้าวออกมาดีแล้วค่อยเปิดมาเส้นสอง แล้วก็ล็อกน็อตไว้ นี่จะแก้ลำให้ดู เทลำออกมาให้ดู นี่เลย นั่นเลยเอาเลย ลำออกมาจะเป็นลำหยาบไม่มีแกบแล้วแกบก็จะบดเป็นลำหมดเลย นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ แต่ถ้าจะเลี้ยงหมูต้องบดแล้วบดที่เครื่องนี้ เดี๋ยวจะบดให้ดูนะครับ บด เดี๋ยวจะทดลองบดลำให้ดูนะครับบดให้ละเอียด มาเทใส่ตรงนี้ลิ้นเราเปิด ไว้ประมาณ1 เซนแล้วก็ล็อกน็อตไว้เลย แล้วก็ถุงผ้าใส่กันฟุ้งใส่เหมือนเดิมใส่ถุงผ้าตรงนี้ โอเค เอาละ เปิดเครื่อง ตัดสวิตช์มาทาง บดลำหลังวิทางบดลำ มือค่อยดันหน่อยนะครับลำมันไม่ค่อยไหล พอหมดแล้วอย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับรอประมาณ2 นาที ให้หัวโม่มันปั่นให้ลำออกให้หมดก่อนค่อยดับเครื่อง อันนี้ต้องรอประมาณ2 นาทีนะครับ เราก็ดับเครื่องผลักขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็แกะเทออกมาดู ก็จะได้ลำละเอียดเลี้ยงอันนี้เลี้ยงหมูได้เลย อันนี้บดแล้ว อันนี้ก่อนบด นี่ถ้าเราจะบดข้าวโพดให้เป็นข้าวปลายเราเปลี่ยนตะแกรงเบอร์หยาบ เบอร์นี้ใส่แทนนะครับลองเปิดดู เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตะแกรงให้ดู ก็ขันน็อตตัวนี้เปิดฝา เปิดฝาออกมาก็จะเห็นตัวนี้อยู่ข้างในดึงออกมาเลย ตัวคู่ตัวเป็นแบบละเอียด บดลำให้ละเอียดแต่นี้เราจะเปลี่ยนแบบหยาบ เราก็ใส่เข้าไปเอาน็อตไว้ในเอาหัวน็อตตัวนี้ไว้ใน เราก็ใส่ ให้สนิทขอบ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมแค่นี้เอง อย่างนี้เราก็บดข้าวเปลือกข้าวโพดให้เป็นข้าวปลายได้แหละ